กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เรามาสรุปแนวทางนะคะของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า แนวทางนะคะฮานอยนะคะ สูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เก้า กับ สอง นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ สอง หนึ่ง นะคะ แอดมินให้เด่น สอง เนาะพี่น้องก็ไม่เข้านะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะ ส่วน หนึ่งเก้า แอดมินก็ให้เด่น เก้า เนาะ แต่เจาะไม่เข้านะคะ หนึ่งเก้า นะคะ หลุดนะจ๊ะ เก้าหนึ่ง ไม่งั้นก็มาตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า ตัววิ่งมานะคะ หนึ่ง ส่วนนอยพิเศษนะคะ เก้าสาม นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ แอดมินให้เด่น เก้า เจาะไม่เข้านะคะ เอา เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง สี่สอง นะคะ สี่สอง มีไม่เอ่ยไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ ให้เด่น สอง แต่เจาะไม่เข้าเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนนอยปกตินะคะ หกศูนย์ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดสี่ นะคะ หลุดไปนะจ๊ะ ตัววิ่งมานะคะ สี่ นอย วี ไอ พี นะคะ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็หลุดไปนะจ๊ะ ส่วนล่าง เก้าห้า เนาะ ก็มาอยู่นะคะ เก้าห้า นะคะ สรุปเข้ามาหนึ่งนอยนะคะ นอยสุดท้าย นอย วี ไอ พี ล่างนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า แนวทางวันนี้เราต้องปังนะคะ พี่น้องมีเฮเนาะวันนี้ สูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่ แปด นะคะ กับ หนึ่ง นะคะ เรามาเจาะ แปด กันนะคะ ก็จะมี แปดสอง นะคะ แปดสี่ แปดศูนย์นะคะ ส่วนเด่นหนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะคะ ส่วนชุดกันของเรานะคะก็จะเป็นหนึ่งสอง แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็หกหกนะคะหกหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนสำหรับสายวิ่งของเรานะคะก็จะเป็น สี่ สอง ห้า สามนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นแปดสี่นะคะ แปดสี่แล้วก็หนึ่งเก้า หนึ่งหกนะคะแล้วก็จะเป็นหนึ่งสี่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็จะเป็นแปดสองนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า